สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามที่เคารพทุกท่านครับผม วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 4 ครับผม โรงเรียนปิดเทอมแล้วครับผมพบกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับ โรงเรียนปิดเทอมแล้วครับพอมีเวลาออกเลาะมั่งครับผม เช้ามั่งบ่ายมั่งครับ วันนี้ก็มาครับเหมือนเดิมครับผม นั่งผกนั่งรี่อยู่กลางป่านี่แหละครับผม เรียบร้อยครับผมแต้ม2ครับ ป่าภูเขาครับผม ภูเขาก็เล่นครับผม อยู่ที่ใจนกแล้วครับผมว่า เจ้าเพชรกำแพงนี่เป็นนกกำแพงเพชรนะครับผม ทีมงานกำแพงเพชรครับเอามาฝากไม่มีค่าตัวครับตั้งแต่ปีกายครับผม ก็เป็นนกทุ่งนาครับกำแพงเพชรไม่มีเขาครับผม มาอยู่เพชรบูรณ์ครับผมเอามาไล่ป่าภูเขาครับผม มันก็ยังเล่นครับผมยังเล่นยังขันครับติดเฉลยครับผม แต้มที่2ครับขึ้นภูเขาครั้งแรกครับผม ก็จะอาจได้ยินเสียงเหยี่ยวเสียงอะไรครับก็จะหยุดขันหยุดอะไรไปสักพักครับผม นกทุ่งนาครับ ไม่ใช่ว่าจะเล่นภูเขาไม่ได้ เสมอไปทุกตัวนะครับผม นี่ครับประสบการณ์ จากตัวเองครับ ก็ขึ้นอยู่ที่กับใจนกเลยครับจะเอาไม่เอาครับ ภูเขาแท้ๆเลยครับเพชรบูรณ์ครับวันนี้พาขึ้นเขา นี่ครับ ดูกันจะๆครับผมนกกำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรนก ทีมงานกำแพงเพชรครับเอามาฝากครับผมเรียบร้อยครับผม เอาครับผมฝากไว้อีกสักเรื่องครับที่ว่านก ทุ่งนาไม่เล่นภูเขานะครับผม มันก็ไม่แน่เสมอไปครับ ได้ยินเสียงเหยี่ยวก็จะหยุดครับผมจะหยุดไปสักพัก สักอะไรครับ ก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิมครับผมเรียบร้อยครับลงมาดูตัวครับผมเจ้าเพชรกำแพงครับ ครับอาจารย์หนุ่มก็จัดเต็มเลยครับผม11 เมตร นี่ครับ11 เมตรครับตูดเศร้าร้อยเลยครับผม บางทีบางครั้งมันก็ต้องใส่สูงไว้ก่อนแล้วครับผม เพื่อจะได้ให้นกป่าได้ยิน โอ้โห ภูเขาแท้ครับผม นกภูเขาแท้ครับ แถมสองครับผม สายดิ้นครับผมเจ้าเพชรกำแพงครับ ดิ้นหางหักหมดครับผม พาขึ้นเขาครั้งแรกครับ ก็จะมีเหยี่ยวครับร้องอยู่ ช่วงนึงครับผม ก็จะเงียบครับก็จะไม่ขัน หยุดไปสักพักครับผม ก็ กลับมาโยนใหม่ครับ เข้าเร็วสู้ดีครับนกภูเขาตัวนี้ครับผม เสียงดีครับว่าทำครับต้องทำลองดูสักหน่อยครับผม นกภูเขาครับไม่ค่อยมีครับผมชั้นหนุ่มก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยต่อเก่งภูเขาครับ ก็ไม่ค่อยจะได้ขึ้นมาครับ ไม่ค่อยได้ขึ้นมาเท่าไหร่ครับส่วนมากเขาจะเล่นอยู่ทุ่งนาครับผม ครับประสบการณ์หากันได้ครับผม ประสบการณ์หากันได้ครับ ครับ ไปครับผม ครับ โอ้หลายครับผม หลายนกภูเขาครับผม หลายนกภูเขา จะเป็นแบบนี้ครับ ครับลายนกภูเขาครับผม เสียงดีดีครับอาจารย์ทุกท่าน แข้งขา ขาสั้นดีครับ ขามครับผม ขามก็ดีครับ บัวก็เหลืองดีครับผม รออยู่ครับ ลายก็ประมาณนี้ครับผม นกภูเขาครับ ไม่ค่อยได้ตัวเท่าไหร่ครับอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์หนุ่มไม่ค่อยได้ขึ้นมาบนเขาครับ เอา ติดตามต่อไปครับผม สวัสดีตอนค่ำๆครับอาจารย์ทุกท่านครับผม ตอนนี้อาจารย์หนุ่มก็ขึ้นมาป่าภูเขา ครับ4 โมงกว่าแล้วครับผม แต้มแรกครับไปตบปลาข้างล่างครับผมรำคาญรถรำคาญคนครับรำคาญรถผ่านเยอะครับผม ก็เลยได้ข้างล่างมาแต้มนึงครับก็เลยขึ้นมาบนเขาครับ อากาศดีครับผม เอาขึ้นมาลองป่าภูเขาดูสักหน่อยครับ ขันเล่นครับได้ข้างบนนี้แต้มนึงครับผม นี่ก็ใส่ไว้พอให้ค่ำครับเดี๋ยวลงจากนี้ก็ไปบ้านเลยครับผม เอาอย่าพึ่งสรุปนะครับผมว่านกทุ่งนา จะไม่เล่นบนเขาครับผม เจ้าเพชรกำแพงนี่ฝึกมาตั้งแต่ปีกายแล้วครับผม ก็เพิ่งจะขึ้นเขาเป็นครั้งแรก ก็ยังขันยังได้เฉลยครับผม เป็นนกกำแพงเพชรลานกระบือครับผม ลานกระบือครับทุ่งนาครับ มันก็จะทนการฝึกไม่ไหวแล้วครับผมนกทุ่งนาฝึกบนเขา มันก็ต้องขันต้องเล่นอยู่ดีครับผม อาจจะได้ยินเสียงเหยี่ยวบ้างอะไรบ้างครับผม ก็จะหยุดมั่งเป็นธรรมดาครับ เอาวันนี้ก็ยังได้แต้มครับผมแต้มบนเขาครับนกทุ่งนาครับผม ครับเดี๋ยว เย็นๆครับผมก็จะได้ลงไปครับ อีกสักไม้นึงครับผมใส่ไปแล้วครับนี่ครับผม เหมือนกับว่าได้ยินหลิวตันแว่วๆครับผมเดินขึ้นมาจากนู้นครับ เดินขึ้นมาจากข้างล่างนู้นครับผม ภูเขาของแท้ครับ ขันไม่ขันไม้นี่ครับรู้เรื่องครับผม ถ้าขันก็ถือว่าหัวใจสอบผ่านนะครับเจ้าเพชรกำแพงครับผมนู่นครับเดินจากถนนข้างล่างครับ ขึ้นมาครับ นี่ครับใส่ไว้นี่ครับ ไปเดินลงกันครับผม